ห้าสิบเอ็ด ร้านอาหาร พ่อเป็นโจรขโมยมรดกวัฒนธรรมหายากหรอคะ ครับ ตามข้อมูลที่เราพบ ดรมีรับเลี้ยงคุณและพี่น้องบุญธรรมในต่างประเทศรวมทั้งหมดห้าคน ให้พวกคุณเป็นเครื่องมือ เพื่อเดินทางข้ามเวลาเพื่อขโมยสมบัติล้ำค่า และขายให้กับตลาดมืด มีหน้าล่ะ พ่อถึงได้สนใจแต่สมบัติมาตลอด และไม่เคยถามถึงความปลอดภัยของฉันเลย ตัวเซียงหยาง ค่ะ พี่เซียงหยาง มิซิโยะเตรียมตัวให้พร้อมนะ ไทแมชชีนซ่อมเสร็จแล้ว ฮะ จริงเหรือคะ ฉันจะรีบกลับไปค่ะ คุณหนังกง ขอบคุณสำหรับการต้อนรับและบอกเรื่องนี้กับฉันนะคะ ฉันต้องเตรียมตัวเดินทางกลับไปอียิปต์แล้ว คุณไม่ต้องห่วงนะคะ ฉันไม่ได้กลับไปอียิปต์เพื่อหาสมบัติ แต่มีค่ามากกว่าสมบัติซะอีก มิซิโยะทางนี้ พี่เซียงหยาง ฉันพร้อมแล้วค่ะ เออ ถ้าจะใส่ชุดนี้ไปพบแฟนของเธอเหรอ คนที่ไม่รู้จะคิดว่าเธอไปศึกษาโบราณคดีนะ อะมา ไม่ใช่แฟนนะคะ <laughs> ก็ได้ก็ได้ ยังไม่ใช่แฟน แต่ก็เป็นคนที่ชอบ รีบไปเปลี่ยนเสื้อเธอ ให้เขาได้ชื่นชมเสน่ห์ของเสื้อผ้าที่ทันสมัยของเรา หนึ่งชั่วโมงต่อมา พี่เซียงหยาง เป็นยังไงบ้างคะ อืม สวยมาก เขาจะต้องถูกความสวยของมิซิโยะพิชิตอย่างแน่นอน งั้นฉันไปก่อนนะคะ มิซิโยะไม่รู้ว่าคนอียิปต์โบราณคนนั้น จะให้ความสุขกับเธอได้ไหม ฮะ แย่ละ จุดลงจอดเปลี่ยนไป เป็นไปได้ยังไง อ๊ะ เกิดอะไรขึ้น มีแรงดูดเหมือนกับว่าจะฉีดฉันออกจากกันเลย อียิปต์โบราณเทนนิส เจ้าชายอย่าทรงหนีเลย ท่านไม่สามารถเอาชนะหมาป่าของเจ้าชายไซลอดได้หรอก ให้ตายสิ ข้าประมาทแล้ว ในขณะที่เสด็จพ่อเสด็จออกไปรบ ท่านพี่ไซลอดคิดจะฆ่าข้า ฮะ มีคนอยู่ในเขตบริเวณของท่านพี่ไซลอด ขอโทษนะ ที่นี่ใช่เมืองหลวงของอียิปต์ตอนบนเทนนิสหรือไม่ ฮะ เด็กคนนี้เป็นใครน่ะ ดูคุ้นมากเลย เอ๊ะ ผู้หญิงคนนี้แต่งตัวแปลกๆ แต่ก็ดูดี บางทีอาจเป็นแขกของท่านพี่ไซหรอ ปล่อยหมาป่ากลับไป ไม่เช่นนั้นข้าจะฆ่านาง หา นี่ฉันถูกเด็กลักพาตัวเหรอ เจ้าชายเมเนส เกียรติทรงกระทำตามอำเภอใจ มิเช่นนั้น หากเจ้าชายไซหลอทรงรู้ข้าจะไม่ ทรงยกโทษให้ท่านง่ายๆแน่ ข้ารับใช้ของ องค์ชายไซลอดฮู หากเป็นแขกของเจ้าชายไซลอดจริงๆจะทำเช่นไรล่ะ ต้องควบคุมเจ้าชายเมเนสให้ได้ อะไรนะ เด็กคนนี้ คือมินาเหรอ?